วันนี้ผมจะมาลุย Great League กับลากูลาสนะครับ ผลจะเป็นยังไงสามารถรับชมได้หลัง intro ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ผมก็จะมาจัดทีมโปเกมอนสำหรับลุย Great League โดยมีเจ้าลากูลาสอยู่ในทีมด้วยนะครับ สำหรับลากูลาสนี้จัดว่าเป็นโปเกมอนที่เก่งตัวหนึ่งเลยในระดับ Great League เพราะมีท่าชาร์จที่รุนแรงและแถมเก็บเกจท่าชาร์จได้ไวครับ โปเกมอนตัวนี้จึงเหมาะสำหรับเป็นตัวสร้าง damage และก็ลดโล่ของฝ่ายตรงข้ามทำให้มีหลายคนนิยมใช้โปเกมอนตัวนี้กันเยอะเลยครับ แต่เมื่อมันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสีย โดยข้อเสียของโปเกมอนตัวนี้ก็คือแพ้ทางธาตุพืชแบบหนักหน่วงมากๆ และในบางทีอาจจะบางไปสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีทีมดีๆให้เขาแล้วผมรับรองว่าโปเกมอนตัวนี้จะสร้างฝันร้ายให้กับฝ่ายตรงข้ามได้อย่างแน่นอนเลยครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูเซตโปเกมอนของเราในวันนี้ดีกว่านะครับ ตัวแรกผมใช้จูก้อนธาตุน้ำและน้ำแข็ง ท่าเร็วผมใช้สะเก็ดน้ำแข็ง ส่วนท่าชาร์จใช้สายลมเยือกแข็งกับคลื่นน้ำครับ สำหรับโปเกมอนตัวนี้ถือว่าเป็นตัวอเนกประสงค์ใน deck ของผมเลย คือถ้าคิดอะไรไม่ออกผมก็จะหยิบโปเกมอนตัวนี้ออกมาเป็นตัวแรกเลยครับ เพราะว่าโปเกมอนตัวนี้มีพลังป้องกันที่ค่อนข้างสูงนะครับ แถมท่าสายลมเยือกแข็งสามารถลด damage ฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วย หลักๆ คือเอามากันโปเกมอนธาตุมังกรและธาตุบินครับ แถมยังมีท่าน้ำไว้สำหรับสู้กับโปเกมอนธาตุไฟได้อีกด้วย ตัวที่ 2 คือลากูลาสธาตุน้ำและดิน ท่าเร็วใช้ท่า Mud Shot ส่วนท่าชาร์จใช้ท่าปืนใหญ่พลังน้ำกับ Sludge Wave ครับ สำหรับเหตุผลที่ผมเลือกใช้ท่า Sludge Wave แทนท่าแผ่นดินไหวก็เพราะว่าเอาไว้เคาน์เตอร์โปเกมอนธาตุ Fairy กับธาตุพืชเลยครับ ส่วนตัวสุดท้ายคือบาชาโมธาตุไฟและต่อสู้ ท่าเร็วผมใช้ท่าตอบโต้ ส่วนท่าชาร์จใช้ท่าเตะเปลวเพลิงกับ Brave Bird ครับ สำหรับบาชาโมผมเลือกโปเกมอนตัวนี้ไว้กันโปเกมอนธาตุพืชครับ สำหรับทีมเซตนี้ถึงแม้ว่าจะมีโปเกมอนที่กันธาตุพืชอยู่แล้ว แต่รวมๆแล้วทีมโปเกมอนเซตนี้เอาเข้าจริงก็ยังแพ้โปเกมอนธาตุพืชอยู่ดีนะครับ อย่างเช่นตัวที่ตีหนักๆอย่างชาโดอูซือบ็อกเพราะอย่าลืมนะครับว่าบาชาโมมีท่าเร็วเป็นท่าตอบโต้ทำให้สร้าง damage กับโปเกมอนธาตุพืชไม่ได้มากเท่าไหร่ และกว่าที่จะเก็บเกจท่าชาร์จได้นั้นก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าถ้าตอนนี้เพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปลุยพร้อมกันดีกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีมเซตนี้ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ